ฟังด่วนครับ วันนี้ สิบหก ธันวาคม ไม่ใช่แค่การปะทะ แต่คือวันอวสานของฐานที่มั่นสุดท้าย คลังแสงแตกแล้วครับ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วพรมแดน เปลวเพลิงลุกโชนท่วมท้องฟ้า นี่คือจุดจบของการสะสมอาวุธมานับสิบปี ทุกอย่างถูกทำลายราบเป็นหน้ากลองในพริบตา แต่จุดที่เดือดที่สุดคือเนิน สามร้อยห้าสิบ ตอนนี้สภาพพื้นที่ได้กลายเป็นนรกแตกเต็มไปด้วยหลุมระเบิด กองทัพเราระดมยิงทุกอย่างที่มีใส่ยอดเนินแบบไม่ให้พักหายใจ เพื่อกดดันข้าศึกให้ออกมา สายข่าวรายงานด่วนเข้ามาว่า ฝั่งนู้นใช้ยุทธการยอมแลกแบบเทหมดหน้าตักเดิมพันครั้งสุดท้าย พวกเขาระดมขนหน่วยรบพิเศษ บี เอช คิว และ เก้าหนึ่งเอ็ด เข้ามาในพื้นที่เพื่อเตรียมสู้ตายกับเรา ยุทธการยอมแลกคือการส่งทหารเข้ามาในพื้นที่สังหาร ยอมเสียสิบเพื่อแลกหนึ่งอย่างบ้าคลั่ง เป้าหมายคือหวังจะตรึงกำลังเราไว้ให้ได้นานที่สุด เพื่อถ่วงเวลาให้ถึงขีดสุดเท่าที่จะทำได้ นัดแรกถูกยิงสวนมาหวังทำลายฐานทัพไทย แต่พวกเขาประเมินศักยภาพกองทัพเราต่ำเกินไป เรื่องด่วนที่สุดถึงพี่น้องแนวหน้า ฟังให้ดีครับ ถ้าเจอซากโดรนตก ห้ามจับเด็ดขาดนะครับ กอรมนภาคสองแจ้งเตือนด่วน พบวัตถุต้องสงสัยถูกดัดแปลงเป็นระเบิดแสวงเครื่องอันตราย เพียงแค่ไฟฟ้าสถิตจากมือเรา ก็สามารถกระตุ้นชนวนให้มันระเบิดใส่ตัวได้ทันที สถานการณ์ฝั่งนู้นกำลังจนตรอกครับ เริ่มเล่นสกปรกด้วยการวางกับดักระเบิดใส่พลเรือน การกระทำแบบนี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่า เขาไม่เหลือศักดิ์ศรีของทหารอาชีพอีกต่อไปแล้ว ข้าศึกเริ่มใช้วิธีลอบกัด ระดมยิงจรวด BM-21 ชุดสุดท้ายเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง หวังเพียงจะสร้างความเสียหายให้มากที่สุด ก่อนที่พวกเขาจะพ่ายแพ้อย่างราบคาบในเช้าวันนี้ มาดูภาพรวมล่าสุดของกองทัพภาคที่สอง ผ่านมา แปด วัน สถานการณ์พลิกผันเปลี่ยนไปแล้วครับ กองทัพไทยเราสามารถคุมเกมการรบได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขดตลอดแนวชายแดนช่องบก อุบล จากที่เคยห้าวหาญบุกใส่เรา ตอนนี้ต้องหนีไปตั้งรับในหลุมหลบภัยเต็มรูปแบบ พวกเขาทำได้แค่ขุดรูหลบภัยเงียบกริบ ไม่กล้าโผล่หัวออกมาสู้หน้าทหารไทยแม้แต่คนเดียว เป้าหมายเดียวคือพยายามยื้อเนิน เจ็ดสี่ห้า เอาไว้ เพราะเป็นจุดยุทธศาสตร์สูงข่มจุดสุดท้ายที่เหลืออยู่ หากพวกเขาสูญเสียพื้นที่ตรงนี้ไป นั่นหมายถึงการจบเกมโดยสมบูรณ์ที่สมรภูมิอุบลราชธานี แต่จุดที่สะใจคนไทยที่สุดในวันนี้ ต้องยกให้กับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สมรภูมิช่องอานม้า ที่นี่ไม่ใช่แค่การเอาชนะทางยุทธวิธี แต่มันคือการลบประวัติศาสตร์ ความเจ็บปวดในอดีตทิ้งไป เป้าหมายคือลดขีดความสามารถในการยิง ไม่ให้พวกเขามีกระสุนเหลือไว้ ยิงถล่มใส่เราในคืนนี้
ภารกิจคืนนี้เราจะเคลียร์ทุกซากปรักหักพัง ไม่ให้เหลือร่องรอยของศัตรูแม้แต่นิดเดียว เพื่อประกาศก้องให้โลกรู้ว่า แผ่นดินผืนนี้ได้กลับมาเป็นของประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
รายงานลับล่าสุดระบุว่าระบบการบังคับบัญชาฝั่งนู้นได้ล่มสลายลงอย่างสิ้นเชิงแล้วในขณะนี้ ทหารเริ่มหนีทัพและวิทยุสื่อสารเงียบกริบ นี่คือสัญญาณชัดเจนของกองทัพที่กำลังแตกพ่ายยับเยิน
ในพื้นที่สะสมพวกเขาต้องปรับแผนการรบ ใช้วิธียิงแล้วหนีทันทีเพื่อเอาตัวรอดจากการถูกล่า
ยิงเพียงนัดเดียวแล้วต้องรีบย้ายฐานหนี เพราะกลัวโดนปืนใหญ่เรายิงสวนกลับจนขวัญผวา พฤติกรรมนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า พวกเขากลัวศักยภาพการยิงแม่นยำของกองทัพไทยมากขนาดไหน ส่วนสถานการณ์ที่เขาพระวิหารนั้นเงียบกริบ ทหารเขมรซ่อนพรางตัวอย่างเข้มงวดในป่าลึก ไม่มีใครกล้าโผล่หัวออกมาแม้แต่คนเดียว เพราะกลัวโดนเครื่องบิน F16 ของเราบินเก็บเรียบ ที่ช่องจอมทหาร สามร้อย นายที่เติมเข้ามา ตอนนี้สภาพไม่ต่างจากปุ๋ยที่รอเวลาถูกฝัง เพราะเราตัดเส้นทางส่งข้าวส่งน้ำหมดแล้ว ตัดขาดเสบียงทุกช่องทางอย่างสิ้นเชิง กองทัพที่ขาดเสบียงอาหารจะอยู่ได้ไม่เกินสามดัน ความหิวโหยจะทำลายขวัญกำลังใจจนหมดสิ้น วิกฤตนี้จะบีบให้พวกเขาต้องถอยทัพกลับไป โดยที่เราอาจไม่ต้องยิงกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียว ที่ปราสาทตาควายเหลือเพียงจรวด BM-21 ไว้ยิงกวนใจ แต่ก็เสี่ยงโดนเรายิงสวนกลับทันที กลับมาที่จุดเดือดตาควาย ขมงใช้ยุทธวิธีหน่วงเวลา ตรึงกำลังเราไว้รอเจนจา
แถมยังอาศัยจุดสูข่มวางพลซุ่มยิง คอยลอบกัดสกัดการรุกคืบของทหารราบไทยตลอดเวลา
ที่ตาเหมือนสถานการณ์ชัดเจนว่าศัตรูถอดใจ ขาดแคลนกระสุนหนักและเตรียมทิ้งฐานหนีในคืนนี้ มีข่าวดีด่วนจากกองทัพบกแจ้งว่า ปริมาณการยิงของเขมรลดฮวบลงอย่างเห็นได้ชัดในวันนี้
สาเหตุหลักคือกระสุนหมด ระบบควบคุมการยิงถูกทำลาย ยิงได้แค่ป้องกันตัวเท่านั้น
แต่ท่ามกลางความได้เปรียบ เราพบสิ่งผิดปกติ มีอาวุธใหม่โผล่ขึ้นมาในสนามรบ มันคือจรวดต่อต้านรถถังนำเข้าจากจีน ระยะยิงไกลถึง สิบ กิโลเมตร รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ระบบล็อกเป้าอัตโนมัติยิงอากาศยานได้ ถ้ารถถังหรือฮอโรโดนล็อกจะตกอยู่ในอันตรายทันที แต่โชคยังเข้าข้างที่คนใช้ไม่เป็น ทหารเขมรยังขาดความชำนาญทำให้ยิงพลาดเป้าไปเยอะ ปืนใหญ่เราล็อกพิกัดรอไว้หมดแล้ว ถ้าฝั่งนู้นกล้าเปิดฉากเมื่อไหร่ เราจะสวนคืนให้หนักกว่าเดิม Transcription is เรื่องที่น่าเจ็บใจที่สุดไม่ใช่ศัตรูภายนอก แต่คือหนอนบ่อนไส้ภายในที่น่ากลัวกว่าข้าศึกหลายเท่า ด่วนที่สุด รวบตัวผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกสูง หลังพบเป็นสาชี้เป้าให้ข้าศึก เจ้าหน้าที่จับสัญญาณโทรศัพท์ปริศนา ที่โทรออกไปยังฝั่งกัมพูชาถี่ยิบในช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวาน ทุกครั้งที่สายนี้โทรออกไป กระสุนปืนใหญ่จะตกใส่ฐานทัพเราอย่างแม่นยำจนผิดสังเกต นี่คือคนไทยแท้ๆที่เป็นถึงผู้นำชุมชน แต่กลับยอมขายชาติบ้านเมืองเพื่อแลกกับเศษเงิน ตอนนี้ผู้ต้องหาถูกคุมตัวไปสอบสวนขยายผลทันที เพื่อกระชากหน้ากากผู้ร่วมขบวนการที่เหลืออยู่ ซึ่งนี่ไม่ใช่รายแรกที่ถูกจับกุม ก่อนหน้านี้ก็มีภรรยาอดีตกำนันที่ถูกรวบตัวไปแล้วเช่นกัน สิ่งนี้ชี้ชัดว่า เครือข่ายสายลับได้ฝังรากลึกในพื้นที่ชายแดนมาอย่างยาวนาน ภารกิจต่อจากนี้คือ เราต้องล้างบางคนขายชาติ ให้หมดไปจากแผ่นดินไทยอย่างสิ้นซากโดยเร็วที่สุด
ด้วยความชันระดับ หกสิบ องศาที่สูงชัน รถถังหมดสิทธิ์ขึ้น ต้องใช้ทหารราบเดินเท้าลุยฝ่าเข้าไปเท่านั้น
เตือนเลี่ยงเส้นทางคลองใหญ่ทันทีข้าศึกยิงสุ่มใส่ถนนหลวง อันตรายถึงชีวิต กลับมาที่คืนตัดสินชวา ยุทธการปิดประตูรีแมว เริ่มเปิดฉากแล้วที่เนิน สามร้อยห้าสิบ ปิดประตูตีแมวคือการตัดทางหนีทุกทิศทาง ส่งทหารราบโอบล้อม บีบให้ข้าศึกหนีขึ้นไปรวมกันบนยอดเนิน เมื่อพวกเขารวมตัวกันบนยอดเขา ตรงนั้นคือ Killing Zone ที่ปืนใหญ่และ F สิบหก ล็อกเป้ารอสังหาร
เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวกลางวงข้าศึก เป็นการนวดครั้งสุดท้ายก่อนหน่วยรบพิเศษจะเข้าเคลียร์พื้นที่
ยุทธการเอาเนื้อไปแลกกระสุนของพวกเขา การถมคนเข้ามาสู้กับระเบิดสมัยใหม่ มันใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ความกล้าชนะเทคโนโลยีไม่ได้ คือบทเรียนราคาแพงที่ผู้นำต้องรับผิดชอบชีวิตทหาร ขณะทหารแนวหน้ากำลังละลาย แนวหลังช่องจอมก็กำลังอดตาย เพราะเสบียงถูกตัดขาด เพื่อเร่งเกมให้จบเร็วขึ้นโดยไม่ต้องฆ่า
เราใช้ปฏิบัติการจิตวิทยา หันลำโพงพลังสูงอัดใส่แนวปาล์ม
เราเปิดเพลงเศร้า เคล้าเสียงร้องไห้ และข้อความกล่อมประสาท ทำลายขวัญตลอดคืน
เสียงประกาศก้องป่าว่าให้กลับไปหาครอบครัว ทำไมต้องมาทิ้งชีวิตตายเปล่าเพื่อสงครามที่ไม่มีวันชน
และมันได้ผลเมื่อทหารข้าศึกเริ่มทยอยเดินเท้าออกมามอบตัวกับฝ่ายไทยทีละกลุ่มอย่างต่อเนื่อง เราต้อนรับพวกเขาในฐานะเชลยศึกอย่างดี ให้น้ำให้อาหารดูแลตามหลักมนุษยธรรมที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด ขณะศัตรูยอมแพ้คนไทยกลับขายชาติเรื่องไส้ศึกโคกสูงไม่จบแค่ผู้ใหญ่บ้านคนเดียว
พบขบวนการบัญชีม้าคอยส่งพิกัดฐานทัพให้ปืนใหญ่ข้าศึกยิงถล่มอย่างแม่นยำ
กองกำลังบูพาสั่งปูพรมค้นหาทันทีไม่ว่าจะเป็นอบตหรือกำนันคนไหนที่เกี่ยวข้องเตรียมตัวเข้าคุก การดวลปืนใหญ่จบไปยกหนึ่งแล้ว แต่พรุ่งนี้เช้าจะเป็นภารกิจกวาดล้างของจริงบนยอดเนินสามร้อยห้าสิบ
ถนนสายหลักพรุนเป็นรังผึ้งจนต้องสั่งปิดกรมทางหลวงกำลังเร่งเข้าซ่อมแซมเพื่อเปิดเส้นทางให้เร็วที่สุด
การสั่งปิดด่านตราดและสระแก้วถาวรคือการบีบกล่องดวงใจทางเศรษฐกิจของฝ่ายตรงข้ามให้ขาดใจตาย สินค้าอุปโภคบริโภคเริ่มขาดแคลนหนัก ราคาน้ำมันในฝั่งนู้นพุ่งสูงขึ้นเป็นสองเท่าในชั่วข้ามคืน ราคาอาหารสดถีบตัวสูงขึ้นถึงสามเท่า ประชาชนเริ่มก่อวอร์ดไม่พอใจรัฐบาลตัวเองที่ก่อสงคราม
กลับมาที่ชัยชนะบนยอดเนินสามร้อยห้าสิบ ภาพธงชาติไทยที่โบกสะบัดปลิวไสวในวันนี้กำลังบอกอะไรกับชาวโลก
มันประกาศชัดว่าแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์ ใครที่กล้าคิดมาลองดีจุดจบจะมีเพียงความพินาศย่อยยับ
ทหารราบไทยรุกคืบยึดพื้นที่ทีละก้าวเพื่อเริ่มภารกิจล้างบางเคลียร์ทุ่นระเบิด
ย้ำเตือนประชาชนห้ามแตะต้องวัตถุสงสัยรอทหารช่างเข้าเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัย ช่วงสุดท้ายเราจะไปฟังเสียงจากฮีโร่ตัวจริงทหารกล้าแววหน้าที่บุกตะลุยยึดคืนเนินสามร้อยห้าสิบเมื่อคืนนี้
ผมยอมรับแบบลูกผู้ชายว่ากลัวมาก แต่พอนึกถึงหน้าพ่อแม่ ขามันก็ก้าวออกไปเอง ตอนเพื่อนโดนระเบิดล้มลง เราสัญญากันไว้แล้ว ว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
บอกเมียไม่ต้องห่วงพี่สบายดี จบภารกิจจะรีบกลับไปกินน้ำพริกฝีมือเธอ รักนะ
อาวุธทันสมัยซื้อได้แต่ใจสู้ซื้อไม่ได้ ทหารไทยรบเพื่อแผ่นดินแม่ผลลัพธ์มันจึงต่างกันที่ตรงนี้ สงครามจบที่ชายแดนแต่พายุการเมืองกำลังถล่มพนมปูผู้นำที่พ่ายแพ้อยู่ยาก นาทีชีวิต ทีมแพทย์ต้องถึงตัวใน สิบ นาที เร็วยิ่งกว่ารถพยาบาลในกรุงเทพ เพื่อรักษาชีวิตทหารกล้า
พื้นที่ทับซ้อนต้องไม่มีอีกต่อไป พื้นที่สีเทาต้องกลายเป็นสีธงชาติไทย นี่คือเป้าหมายสูงสุดของเรา
ภารกิจรบจบ แต่ภารกิจสร้างเพิ่งเริ่ม ทหารช่างเร่งกู้ระเบิดและซ่อมแซมถนนให้ดีกว่าเดิมเพื่อประชาชน เราจะไม่ประมาท แนวชายแดนใหม่จะเป็น Smart Border ติดตั้งกล้อง เอ ไอ ตรวจจับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็ม
แม้มดตัวเดียวเดินผ่าน เราก็ต้องรู้ เพื่อป้องกันภัยคุกคามไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำสอง
ศึกนี้พิสูจน์ให้เห็นว่ากองทัพไทยคือเบอร์หนึ่ง เรารักสงบแต่รบไม่ขลาด พร้อมปกป้องอธิปไตยถึงที่สุด สำหรับวีรชนที่เสียสละ ท่านคือเสาเข็มค้ำยันแผ่นดิน คนไทยจะไม่มีวันลืมชื่อของท่านตลอดไป สวัสดีครับ